สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยววัดถ้ำแจง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ มากราบสักการะขอพรพ่อปู่พญาศรีเพชรคีรี มหามุนีนินปานศรีสุทโธนาคราชนะคะ ด้านหน้านะคะจะมีเครื่องสักการะบูชาพ่อปู่ จะมีบายสี ธูป ผ้าแดง ผ้าแดงนะคะเราจะมาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและขอพรนะคะที่จะขอกับพ่อปู่ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผ้าแดงไปผูกที่หน้าพ่อปู่ค่ะ เมื่อผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินลอดท้องพ่อปู่นะคะ ลักษณะพ่อปู่จะเป็นองค์พญานาค ที่มีลักษณะเป็นเก้าโค้งเก้าช่อง ลอดเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ลำตัวพ่อปู่นะคะจะเป็นรูปยันนพเก้า พ่อปู่พญาศรีเพชรคีรีนะคะ เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ทางวัดจะมีการบวงสรวงใหญ่ในวันที่ เก้า เดือน เก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะจ๊ะ พ่อปู่นะคะจะมีความสูง สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ ยาว สองร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เมตร ต่อไปก็อาจจะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เรียกได้ว่า มีขนาดใหญ่ที่สุด มีสีสันที่สวยงาม ทิวเขาที่เป็นฉากหลังนะคะ ยิ่งดูสวยสง่างาม อลังการมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู เราจะมาลอดท้อง พ่อปู่กันนะคะ ที่วัดนะคะ หากใครได้มาวัดนี้แล้วนะคะ ได้มากราบสักการะพ่อปู่ กลับไปจะดวงดีกันทุกคนเลยนะคะ มีแต่คนบอกว่ากลับไปแล้วถูกรางวัลลอตเตอรี่กันมากมายหลายใบ รวมถึงเราด้วยนะคะ กลับมาโชคดีมากเลยค่ะ เฮงเฮงเฮงสุดๆเลยค่ะ เราและครอบครัวนะคะ มาเที่ยวครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ได้มีโอกาสมาขอพรพ่อปู่ด้วยนะคะ ด้านหลังจะมีเหรียญนะคะ จะมีพุทธศาสนิกชนนะคะนำเหรียญมาแปะเอาไว้ค่ะ